ครับทุกคนครับวันนี้นะครับมาพบกับลายไทย studio นะครับวันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ ก็มีเมื่อคืนนะครับเป็นฝนตกลงมานะครับ ใส่กล่องโฟมที่ผมเพาะปลาไว้นะครับ มีกล่องหนึ่งที่ผมว่าจะย้ายลงบ่อใหญ่นะครับแล้วทีนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะมากครับ แล้วทีนี้จะมาดูว่าวิธีเอาน้ำออกเอาออกยังไงนะครับ แล้วก็ เรามีวิธีเอาลูกปลาลงบ่ออ่ากระมังอย่างนั้นยังไงนะครับกระมังดำนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ผมเอาน้ำออกนะครับ นี่ ใช้วิธีกาลักน้ำนะครับ กาลักน้ำที่เขาเรียกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อกับอ่า นี่ครับ ต่อกับไอ้กระชอนนะครับ ผมก็จะเอาหนังยางรัดกับท่อไว้นะครับ ท่อไอ้ไม่ใช่ท่อสิครับเออเป็นสายพลาสติกครับ สายพลาสติก สายคล้ายๆสายออกซิเจนนี่ครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นกระชอนนะครับ กระชอนแล้วก็เอาหนังยางรัดกับตรงปลาย ปลายแบบนี้นะครับ นี่ แล้วทีนี้ทำยังไงนะครับ พอรัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็วางลงปุ๊บ แล้วก็ใช้วิธีการลักน้ำคือเอาปากดูดไอ้ตัวนี้นะครับ ดูดหรือเพื่อนๆมีวิธีอื่นก็ลองดูได้ครับ แต่ผมใช้ปากดูดมันง่ายง่ายกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้น้ำมันหยุดไหลก่อน อ่า น้ำมันหยุดไหลแล้วใช่ไหมครับนี่ส่วนมันก็จะเป็น อ่าดูชัดๆครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจครับนี่ครับ ผม มัดอย่างนี้นะครับ มัดอย่างนี้ ก็วางลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลยนะครับ นี่ไอตัวนี้โอ้โหผมขอล้าง นี่ครับ ใช้ปากดูดก็ นี่ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับน้ำนะครับ นี้ก็แค่รอให้ เอ่อน้ำมันระดับลดลงนิดนึงแล้วเราค่อยตักลูกปลาออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็นี่ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการดูดน้ำออกนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อจะเอา เทลงขันตรงนี้นะครับ เพื่อไป แช่ปรับสภาพนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นร่องรอยของทรายนะครับ บ้านผมมันเป็น น้ำที่มีทรายนะครับ เอ่อ ตอนนี้คือผมถือกล้องมือเดียวนะครับ ผมว่าจะ ยกกล่องโฟมนี่ครับ เทลงในขันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ ลูกปลาตอนนี้ก็มาอยู่ในขันหมดแล้วนะครับ ก็จะเอามาลอยปรับสภาพไว้ก่อนสัก สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะครับ ผมขอหยิบไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับผักไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่ชอบเลยนะครับนี่ ที่มัน เยอะๆอยู่เนี่ยเวลาดูปลาดูยากนะครับ น้ำที่บ้านผมมันก็จะติดทรายนะครับเป็นเป็นน้ำบาดาลครับมีทรายมีอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะมองลูกปลาไม่ค่อยชัดครับนี่อย่างนี้นะครับ จริงๆลูกปลาเป็นร้อยนะครับ ในนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ <laughs> อ่าส่วนที่ต้องใส่มีอะไรบ้างก็จะมีผักตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันก็แพร่กระจายไปเองนะครับ แต่ว่าคนละชนิดกับไอ้ตัวเล็กๆนะครับไอ้เล็กนี่น่ารำคาญนะครับแต่ว่าตัวนี้ดีครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อว่าผักมันชื่ออะไรนะแล้วก็เกลือนะครับเกลือก็ใส่ไปประมาณนี้ฮะ ปรับสภาพน้ำนะครับ นี่ครับ เราก็รอนะครับรอเวลานะครับมาปล่อยลูกปลากันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นอีกแล้วนะครับคือผมว่าจะเดินมาเอานี่ครับอ่า ใบหูกวางนะครับไปใส่บ่อที่เราเตรียมไว้ปล่อยลูกปลานะครับแต่ตอนนี้มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคนครับ มีลูกปลานะฮะ ลูกปลานะครับนี่ครับพ่อปลา อยู่ในถังฟอร์มนะครับโอ้โห คือ จริงๆถังตัวถังนี้เป็นตัวเมียนะครับ ผมเอาแม่พันธุ์แวนด้าไว้นะครับทีนี้มีพ่อพันธุ์ไม่ใช่พ่อพันธุ์นะครับเป็นปลาหนุ่มนะครับอยู่ข้างๆกะจะฟอร์มไว้ขายนะครับ มันโดดมาครับ โดดเข้ามานะครับโอ้โหรัดแล้วได้ลูกด้วยครับ นี่วุ่นเลยครับ เดี๋ยวคงต้องเตรียมบ่อให้เขานะครับ เพราะว่าอยู่ในนี้เอ่อได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วครับเดี๋ยวร่วงหมดครับถ้าอยู่ในนี้นะฮะ ดูจาก ลักษณะอายุแล้ว น่าจะประมาณสามวันได้นะครับนี่ นี่ครับพ่อปลาขึ้นมาเช็ค ความปลอดภัยของลูกๆนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมไปเตรียมบ่อให้เขาแป๊บนึงนะครับผมก็ให้อาหารอยู่ทุกวันก็ไม่ได้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็หยิบแม่ปลาไปแล้วนะครับ นี่ที่แรกวอร์ดตอนนี้วอร์ดแตกหมดเลยครับเมื่อกี้ นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ จัดบ่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหวุ่นเลยครับงานนี้ ลูกปลาโห คนครับ หลายร้อยตัวครับอยู่ข้างล่างด้วยครับ โหอยู่ผิวน้ำนี่ก็นับไม่ไหวแล้วครับ โหเยอะมากครับ ดูกันใกล้ๆหืม เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลงบ่อเลยนะฮะนี่ อีกประมาณสักสองวันค่อยปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ปล่อยไรแดง ไรแดงมีอยู่แล้วครับในนี้ครับไรแดงมีอยู่แล้วเพราะว่าผมให้ไอตัวในถังฟอร์มทุกวันครับ อืมฮะ วุ่นเลยครับงานนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราจะปล่อยลูกปลากันนะครับผม ลืมเอาใบหูกวางนะครับมาใส่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ค่อยละเอียดนะครับนี่ครับก็ใส่ลงไปแล้วครับใบหูกวาง นะก็ขยำลงไปนะครับ จริงๆจะใส่เป็นใบเป็นไรไปก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้เอาก้านออกเดี๋ยวน้ำเป็นเมือกนะครับ อันนี้ก็ลูกปลาเรานะครับก็เริ่มขึ้นมา อยู่บน อ่าก็จะปล่อยลงไปนะฮะ เห็นลูกปลาไหมครับทุกคนนะครับ ลูกปลา เยอะนะฮะไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ แค่น้ำมัน เอ่อ มีไอ้นี่ฮะ มีทรายครับทำให้น้ำขุ่นนิดหน่อยนะฮะ นี่ก็ค่อยๆปล่อยลงไป อ่า เรียบร้อยครับ นะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็ดีใจครับที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนะครับ ช่องของผมเป็นช่องเล็ก ๆ นะครับทำด้วยความรักนะครับ ความรักความสนุกนะครับ ไม่ได้ เอ่อหวังรายได้จาก YouTube อะไรนะครับ ก็ สนุกครับทำแล้วมีความสุขครับ ก็ทำนะครับ ฝากติดตามนะครับที่ Facebook นะครับลายไทย studio นะครับ ทุกคนนะครับแล้วใครสนใจติดต่อซื้อปลากัดพันธุ์อะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีก็จะแบ่งปันให้ในราคาที่จับต้องได้นะครับ มีทั้งเกรดเลี้ยงเล่นเกรดประกวดมีหลายเกรดนะครับ เกรดจำนวนก็มีนะครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ